สวัสดีค่ะ คุณครูสันสินีทองเจือเพชรนะคะ คุณครูขวัญค่ะ คุณครูสอนทักษะการฝึกพูดนะคะ วันนี้เรามาเตรียมความพร้อมก่อนการฝึกพูดนะคะ ทักษะที่ 2 ก็คือทักษะการฟังเข้าใจภาษานะคะ วัตถุประสงค์ของการฟังเข้าใจภาษานะคะ จะได้ฝึกฟังและเข้าใจคำสั่งพื้นฐานง่าย ๆได้นะคะ ขั้นตอนการฝึกของคุณครูนะคะ จะเป็นคำสั่งให้เด็กปฏิบัติตาม 5 คำสั่ง เป็นคำสั่งที่เป็นประโยคความเดียว เป็นคำสั่งง่าย ๆนะคะ เรามาดูคำสั่งแรกนะคะคำสั่งที่1นะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ เมื่อเด็กไม่ทำตามคำพูดของเรานะคะคำว่าสวัสดี ผู้ปกครองนะคะ ก็ทำท่าสวัสดีให้เด็กดูนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะ ถ้าเด็กยังไม่ทำตามอีกนะคะ ผู้ปกครองก็จับมือเด็กนะคะ สวัสดี จับมือเด็กทำนะคะคำสั่งที่2นะคะ ขอมือ ขอมือ ถ้าขอมือแล้วเด็กไม่ให้มือนะคะ ผู้ปกครองก็ยื่นมือไปตรงหน้าเด็กนะคะ ขอมือค่ะน้องคุณครูขอมือลูกขอมือ ถ้าเด็กไม่ยื่นมือให้นะคะ ก็จับมือเอาอีกมือหนึ่งจับมือเด็ก มาวางไว้บนมือเรานะคะ ขอมือคำสั่งที่2นะคะ เอาคำสั่งที่3นะคะ จะเป็นคำสั่งยกมือ เมื่อเด็กไม่ยกมือนะคะ ผู้ปกครองก็ทำให้เด็กดูนะคะ ยกมือ ถ้าเด็กไม่ยกมือเราก็จับมืออีกมือนึงนะคะ จับให้เด็กยกนะคะ ยกมือ ยกมือ ต่อไปคำสั่งที่4นะคะ ปรบมือ ปรบมือ เมื่อเด็กไม่ปรบมือนะคะ เราก็ทำให้ดูนะคะ ปรบมือ ปรบมือ ถ้าเด็กไม่ทำเราก็จับมือเด็กทำเหมือนเดิมนะคะ ปรบมือคำสั่งที่5นะคะ โบกมือ โบกมือ ถ้าเด็กไม่โบกมือเราก็ทำให้ดูนะคะ โบกมือ โบกมือ ถ้าเด็กไม่ทำนะคะ เราก็จับมือเด็กนะคะ ให้โบกมือ โบกมือ แต่ถ้าเด็กโบกมือ2มือหรือมือเดียวก็ได้นะคะจบในคำสั่งพื้นฐานง่ายๆ ประโยชน์เด็กสามารถที่จะเข้าใจคำสั่งง่ายๆคำสั่งพื้นฐานนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ในการฝึกพูดครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ